หนุ่มหัวหมอทำตามทริคในโซเชียลแอบยัดสัมภาระไว้ในหมอนรองคอหวังขึ้นเครื่องบินแบบประหยัดไม่จ่ายค่าสัมภาระข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูอุทาหรณ์เตือนสายเที่ยวอย่าขี้โกงกันค่ะสายการบินหลายแห่งมีกฎและข้อจำกัดเกี่ยวกับสิ่งของที่สามารถถือขึ้นเครื่องได้นะคะแต่ล่าสุดค่ะมีกรณีผู้โดยสารถูกห้ามขึ้นเครื่องบินหลังจากเขาพยายามทำตัวหัวหมอนะคะแอบยัดเสื้อผ้าไว้ในหมอนรองคอตามเคล็ดลับที่แชร์กันอย่างแพร่หลายในโซเชียลค่ะเพื่อประหยัดเงินในการจ่ายค่าสัมภาระนะคะโดยผู้ใช้งาน TikTok รายหนึ่งค่ะที่เขาได้แชร์คลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในสนามบินนานาชาติออร์แลนโดผู้โดยสารชายคนหนึ่งนะคะเขาได้โต้เถียงกับเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับหมอนรองคอที่เขาต้องการนำติดตัวขึ้นเครื่องบินค่ะหลังจากเจ้าหน้าที่พบว่าเขาพยายามยัดเสื้อผ้าและสัมภาระส่วนตัวทั้งหมดไว้ภายในหมอนรองคอดังกล่าวนะคะและเขาก็ปฏิเสธที่จะชำระเงินค่าสัมภาระเดินทางที่จะนำขึ้นเครื่องบินด้วยค่ะซึ่งเรื่องราวเกิดบานปลายจนตำรวจเข้าไปพัวพันด้วยค่ะเจ้าของคลิปบอกนะคะว่าหยุดปล่อยให้เว็บไซต์และโซเชียลมีเดียเหล่านี้ให้คำแนะนำและเคล็ดลับแก่คุณเพราะบางครั้งมันก็ใช้ไม่ได้ผลเพื่อนคนนี้พยายามพกปลอกหมอนที่เต็มไปด้วยเสื้อผ้าและสิ่งของอื่นๆซึ่งเขาบอกว่าเป็นเพียงหมอนแต่ใครๆก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันไม่ใช่แค่หมอนในตอนแรกที่ตรวจพบความผิดปกติเจ้าหน้าที่สนามบินให้โอกาสชายคนนี้จ่ายเงินสำหรับสัมภาระของเขาแต่เขากลับยื้อเวลารอจนหยักสุดท้ายเมื่อจะถึงเวลาปิดประตูเครื่องบินเขาจึงยอมตกลงที่จะจ่ายและพยายามพาตัวเองขึ้นเครื่องบินลำนั้นแต่เจ้าหน้าที่ก็โต้ตอบมาอย่างหนักแน่นว่าถอยออกไปเราให้โอกาสคุณแล้วแต่คุณก็ไม่จ่ายเงินสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ตัดสินใจโทรเรียกตำรวจให้มาควบคุมตัวเขาออกไปเมื่อเรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ออกมานะคะชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะโดยบอกว่าพวกเขาแปลกใจมากๆที่มีคนยอมเสี่ยงครั้งใหญ่ไม่จ่ายเงินที่ตนเองควรต้องจ่ายและสุดท้ายก็ถูกปฏิเสธไม่ให้ขึ้นเครื่องบินเสียค่าตั๋วโดยสารที่มีมูลค่ามากกว่าเสียอีกสนามบินเป็นสถานที่เดียวที่ฉันแน่ใจว่าฉันปฏิบัติตัวเป็นพลเมืองตัวอย่างทำไมเขาคนนี้ถึงไม่กลัวความผิดทางอาญาและการถูกขึ้นบัญชีห้ามบินคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าฉันจะสู้กับใครก็ได้ทุกที่ทุกเวลาแต่ไม่เคยคิดที่จะมีปัญหาใดๆที่สนามบินเลยการอยู่ในบัญชีห้ามบินนั้นแย่กว่าคะแนนเครดิตที่ไม่ดีเสียอีกคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าฉันเคยเป็นพนักงานสนามบินและเมื่อฉันเห็นวิดีโอนี้ฉันก็แบบขำกลิ้งเลยขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ขอบคุณค่ะ